สวัสดีครับ มื้อนี้เชือกทองคำกับ มีโอกาสได้มา ดูแลควายครับ เป็นควาย ของน้องสาวอยู่นี่นะครับ พอดีว่าควายตัวนี้ออก ออกลูกเมื่อวานครับ คลอดเมื่อวานนี่เป็นควายบ้านๆเฮานี่แหละ แค่นี้ออกมาแล้ว บ่มีน้ำนมครับ บ่มีน้ำนมให้ลูกลูกก็ตอนนี้ ได้ป้อนนมเพราะว่าแม่เขา บ่มีน้ำนมให้นะครับ ก็เลยสิฉีดยาบำรุงนะครับ บำรุงน้ำนม จริงๆก็เป็นยาบำรุงร่างกายของสัตว์นะครับเป็นยาบำรุงสุขภาพสัตว์ ก็มีอยู่สองตัวตัวหนึ่งก็เป็น ยาบำรุง เอ ดี สาม ดี ครับ เอ ดี สาม อี คือเป็นยาวิตามิน A D แล้วก็ E ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น คาโตซานครับ ก็เขาจะฉีดเนี่ยมื้อนี้เขาจะฉีด จะฉีด โยอาทิตย์ละเทือนะครับ อาทิตย์ละเทือให้ครบสี่อาทิตย์ น้ำนมเขาก็จะเริ่มกลับมาเพราะว่าควายตัวนี้เป็นควายจอยแห้งเป็นควายตกน้ำเลี้ยงควายปล่อยไหลทุ่ง แล้วแบบ เขา เหมือนตอนตั้งท้องกับบ่ค่อยมีอาหารที่เพียงพอนะครับ จอย จอยแห้ง ต้องมาบำรุงต้องมา ดูแลใหม่ เดี๋ยวเขาจะ ทายา ฉีดยาบำรุงให้เขาเพื่อ ให้น้ำนมเขากลับมานะครับ ฉีดง่ายๆในการนวดครับ เสร็จไปแล้วเข็มหนึ่ง อีกเข็มหนึ่งเดี๋ยวเขาไปฉีดฝั่งนั้น เพื่อบ่ให้เขาเจ็บฝั่งเดียวเมื่อสักครู่เนี่ยเป็น ยาคาโตซ่านนะครับอีกตัวหนึ่งเป็น เอ ดี สาม อี เข้ามาฉีดฝั่งนี้ครับ เรื่องนี้หลายยาเก่งเออเห็ดสบายสบาย อืม รวบหนาครับรวบหนา
อืม
เออบอกบอกเขา
จักหน่อยก็ได้
อืม นวดครึ่งครึ่งครึ่งให้ยาไหล โอเคครบ ครบแล้วสำหรับฉีดสองเข็ม เอ ดี สาม บี แล้วก็คาโตซาน นี่นะครับ นี่คือควายที่ คลอดลูกเมื่อวานนะครับ แต่ว่าโตเขานะครับ นี่คือโตแม่ แม่กับจอยครับ แม่จอยค่อนข้างที่จะ คือเป็นควายปล่อยไหลทุ่งมันจะขาดสารอาหารเนี่ย พอคลอดออกมาแล้ว น้ำนมบ่มีลูกก็เลยจ่อย ก็เน้นว่าคันเขากินบ่ได้ก็ป้อน แล้วก็เลยได้ฉีดยาบำรุงเข้าไปเพื่อเสริมให้เขา ได้มี น้ำนมกลับมานะครับ ก็ยังมาคอยติดตามอีกที่หนึ่งว่า ควายแม่กับลูกแม่นี่ อนาคตต่อไปจะ ลูกเขาจะโตใหญ่ได้ส่ำใดนะครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับเชือกทองคำ Channel สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับ ขอจากลาไปแล้วโชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ